สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำเนื้อหาสาระความรู้นะคะ ในเรื่องของสมุนไพรดีต่อลำไส้นะคะ เป็นข้อมูลเชิงสุขภาพค่ะ อย่างแรกนะคะคือใบกะเพราค่ะ มีฤทธิ์ลดการบีบตัวของลำไส้ช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้ ในใบนะคะมีฤทธิ์ขับมีฤทธิ์ขับน้ำดีค่ะ ช่วยย่อยไขมันและลดอาการจุกเสียดแน่นท้องค่ะ อย่างต่อมานะคะก็คือกระเทียมค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการอาหารไม่ย่อยนะคะ ใช้หัวกระเทียมค่ะ เป็นยาขับลม แก้ลมจุกเสียด แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แก้ธาตุพิการและอาหารไม่ย่อยได้เป็นอย่างดีค่ะ พริกสดนะคะ ความเผ็ดของพริกค่ะ คือยากระตุ้นทำให้ร่างกายหลั่งน้ำละลายออกมา จากนั้นเอนไซม์ของน้ำลายนะคะ จะช่วยย่อยแป้งได้ดีค่ะ แล้วก็ทำให้ลำไส้ไม่ต้องทำงานหนักค่ะ ในส่วนของหอมแดงนะคะ มีสารพาไวนอยด์ไกลโคซิด เพคตินและกลูโคนินนะคะ สารทั้งสี่มีสรรพคุณบำรุงลำไส้ช่วยย่อยค่ะ และทำให้เจริญอาหารได้เป็นอย่างดีค่ะ ขอบคุณค่ะ